งานไว้ทุกข์ขาวดำให้แม่ของแผ่นดินคือพระพันปีหลวงอะนะ นอกจากจะงดงานรื่นเริงแล้ว หรือว่าไม่งดก็ให้ใช้วิจารณญาณดูหน่อย พระนี่ควรเป็นต้นแบบนะ ตามวัดตามวงตามวาเนี่ย ควรเป็นต้นแบบให้เขาหน่อย บ่ว่าไผ บ้านเจ้าของเอง จัดหมอลำตึมๆ ตึมๆ อยู่ ค่าจ้างหมอลำมันให้เขาไปเลยก็ได้ แต่ก็บ่ต้องให้เขาแสดงก็ได้ ใจๆ ไปเลย ถ้าจะเสียคำพูด ถ้าเราจะเสียคำพูดว่า เราจ้างเขามาแล้ว เราก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ กูอยากรู้ว่าพระมันอยากม่วนหรือโยมมันอยากม่วนแค่นั้นล่ะ นอกจากงานรื่นเริงแล้ว ยังมีโยมไปคอมเมนต์ เวลาเคลื่อนพระบรมศพนะ ของบรมบพิตรท่านเนี่ย มหาบพิตรนะ บรมบพิตรก็ได้ มหาบพิตรก็ได้ นี่คือศัพท์ที่พระใช้เรียกพระราชาพระราชินีนะ ประชาชนไม่ต้องมาเรียกตามอาตมา พระจะเรียกพระราชินีหรือพระราชาว่าบรมบพิตรหรือมหาบพิตรหรือมหาบรมบพิตรนะ นี่คือศัพท์ที่พระใช้เรียก เหมือนใช้อาตมาใช้โยมอย่างนี้แหละ โยมไม่ต้องคอมเมนต์คำว่าสาธุ พวกชาวพุทธที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ สาธุ สาธุ สาธุแปลว่าดีแล้ว งดใช้คำว่าสาธุด้วย สาธุดีแล้ว ถูกแล้ว ไม่ต้องใช้คำว่าสาธุ